เคยรู้สึกกันไหมครับว่าชีวิตของเราเนี่ยเหมือนมันถูกควบคุมด้วยพลังงานบางอย่างที่เรามองไม่เห็น วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงความจริงทางจิตวิทยา ที่แบบน่าทึ่งมากเลยนะ ที่ว่ากันว่าทุกสิ่งที่เราเชื่อว่าเป็นจริงเนี่ย สมองของเราจะพยายามทุกวิถีทางเลย เพื่อทำให้มันกลายเป็นความจริงขึ้นมาให้ได้ นี่แหละครับคือคำถามที่หลายคนน่าจะเคยเจอ พยายามก็แล้ว ทุ่มเทก็แล้ว แต่ทำไม ทำไมชีวิตมันวนกลับมาที่จุดเดิมตลอดเลย รู้สึกมันติดอยู่ในลูปอะไรบางอย่าง คำตอบของเรื่องนี้อาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าเราพยายามมากพอหรือเปล่า แต่อาจจะอยู่ที่อะไรบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ลึกกว่านั้นในใจของเราเอง และนี่คือประเด็นสำคัญที่อาจจะฟังแล้วจี๊ดเลยนะครับ ว่าชีวิตที่ไม่ไปไหนเนี่ยไม่ใช่เพราะความพยายามไม่พอ แต่เป็นเพราะว่าลึกๆแล้ว เรายังคงยึดถือ หรือที่เรียกว่า assume ว่าตัวเองเป็นคนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง พูดง่ายๆก็คือเราปักใจเชื่อไปแล้วว่าเราเป็นคนแบบไหน สมองมันก็จะเล่นไปตามบทบาทที่เรามอบให้มันเป๊ะๆเลย เอาละเรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่า ไอแรงที่มองไม่เห็นที่ว่าเนี่ยมันก็คือกฎของสมองของเราเองครับ มันคือความเชื่อพื้นฐาน หรือ assumption ที่เรามีต่อตัวเอง ซึ่งกลายเป็นตัวกำหนดประสบการณ์แทบจะทั้งหมดในชีวิตเราเลย โอ้โห อันนี้เป็นความขัดแย้งสุดคลาสสิกเลยนะ ปากเราอาจจะบอกว่าอยากรวย อยากมีความสุข อยากประสบความสำเร็จ แต่ในจิตใต้สำนึกลึกๆเลยนะ กลับเชื่อว่าชีวิตมันต้องดิ้นรน เงินมันหายาก หรือเราอาจจะไม่เก่งพอ และแน่นอนครับว่า สมองมันจะเลือกเชื่อความเชื่อที่ฝังรากลึกอยู่ข้างในมากกว่าเสมอ ซึ่งแนวคิดนี้เขามีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการเลยนะ ว่ากฎแห่งการสวมรอย หรือ Law of Assumption ครับ เป็นหลักการทางจิตวิทยาที่ทรงพลังมากๆ แล้วพอเราเข้าใจมันนะ เราจะเริ่มมองย้อนกลับไปแล้วเห็นเลยว่า โห ชีวิตที่ผ่านมาของเรานี่ ได้รับอิทธิพลจากกฎข้อนี้มาตลอดเลยนี่นา สิ่งที่น่าสนใจมากในสไลด์นี้คือ ความแตกต่างครับ คือ Law of Assumption เนี่ย มันไม่เหมือนกับ Law of Attraction ที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีนะ กฎแห่งการดึงดูดจะเน้นเรื่องคิดบวก เพื่อหวังว่าสิ่งดีๆ จะเข้ามาหา แต่กฎแห่งการสวมรอยเนี่ย มันลึกกว่านั้นครับ มันบอกว่าไม่ต้องหวังเลย เพราะสิ่งที่เราเชื่อว่าเป็นจริงอยู่แล้วต่างหาก ที่จะกลายเป็นประสบการณ์ในชีวิตจริงของเรา และต้องขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของเวทมนต์คาถาอะไรเลย แต่มันคือวิทยาศาสตร์ล้วนๆ ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของสมองเราโดยตรงเลย เป็นหลักการทางจิตวิทยาที่พิสูจน์ได้ครับ คำถามต่อมาก็คือ แล้วสมองมันทำแบบนั้นได้ยังไงล่ะทำไมความเชื่อถึงกลายเป็นความจริงขึ้นมาได้ คือมันมีกลไกพิเศษอย่างหนึ่งในสมองของเรา ที่ทำหน้าที่นี้โดยเฉพาะเลยครับ กลไกที่ว่านี้เรียกว่า Reticular Activating System หรือเรียกสั้นๆว่า RAS ครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะ มันก็เหมือนกับยามเฝ้าประตูของสมองเราแหละ ในแต่ละวินาทีเนี่ยมีข้อมูลมหาศาลพุ่งเข้ามาหาเรา แต่เจ้า RAS นี่แหละครับ ที่จะเลือกเปิดประตูให้เฉพาะข้อมูลที่มันตรงกับความเชื่อ และ assumption ที่เรามีอยู่แล้วเท่านั้น ทีนี้ลองนึกภาพตามดูนะครับ ถ้ากลไก RAS นี้มันทำงานกับความเชื่อในชีวิตของเราล่ะ มันสามารถสร้างโลกแห่งความจริงที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงให้กับคนสองคนได้เลย Neville Goddard ผู้ที่ถือว่าเป็นบิดาแห่ง Law of Assumption เลยนะ เขาเคยกล่าวประโยคที่สำคัญมาก ๆ ไว้ครับ เขาบอกว่า ความเชื่อถึงแม้มันจะเป็นเรื่องเท็จ แต่ถ้ายึดมั่นในมันต่อไป มันจะค่อยๆ แข็งตัวจนกลายเป็นความจริง ฟังดูแล้วอาจจะน่ากลัวนะ ถ้าเรายังยึดติดกับความเชื่อลบๆ อยู่ แต่ในทางกลับกันมันก็คือข่าวดีที่สุดเหมือนกัน เพราะนั่นหมายความว่าเราสามารถสร้างความจริงบทใหม่ที่เราต้องการได้ เพียงแค่เปลี่ยนความเชื่อของเราเท่านั้นเอง อ่ะ ลองจินตนาการภาพตามกันดูนะครับ มีคนสองคนเดินเข้าไปในงานปาร์ตี้ที่มีแต่คนแปลกหน้าเต็มไปหมด เหมือนกันเป๊ะเลยนะ คนแรกเนี่ยมี assumption ในใจว่า คนที่นี่คงไม่มีใครอยากคุยกับเราหรอก ส่วนคนที่สองมี assumption ว่า โห คนใหม่ๆ น่าสนใจทั้งนั้นเลย การได้เจอคนใหม่ๆ นี่มันน่าสนุกจัง และนี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นครับ คนแรกก็จะไปยืนอยู่มุมห้องแสดงภาษากายแบบปิดกั้นไม่สบตาใคร RAS ของเขาก็จะกรองหาแต่หลักฐานมายืนยันว่าไม่มีใครสนใจเขาจริง ๆ แล้วสุดท้ายก็ไม่มีใครเข้ามาคุยด้วยจริง ๆ ครับ ส่วนคนที่ สอง ก็จะดูเปิดเผยยิ้มแย้ม RAS ของเขาก็จะมองหาแต่คนที่ดูเป็นมิตรเหมือนกันทำให้เขาเดินเข้าไปทักทายแล้วก็ได้เพื่อนใหม่ เห็นไหมครับ สถานที่เดียวกัน แต่ประสบการณ์ต่างกันสุดขั้วเลย เพราะ assumption เริ่มต้นมันต่างกัน หลักการเดียวกันเป๊ะเลยครับ สามารถใช้อธิบายเรื่องเงินได้เป็นอย่างดี คนที่มั่งคั่งร่ำรวยมักจะมี assumption ว่าเงินเป็นของหาง่าย โอกาสมีอยู่ทุกที่ แล้วสมองของเขาก็มองเห็นช่องทางทำเงินอยู่เสมอ ในขณะที่คนที่อาจจะดิ้นรนเรื่องเงินมักจะ assume ว่าเงินหายาก โอกาสเป็นของคนอื่น และสมองของพวกเขาก็มองข้ามโอกาสดีๆ ที่ผ่านเข้ามาไปอย่างน่าเสียดาย โอเค พอเข้าใจหลักการทั้งหมดแล้วเนี่ยคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราจะเปลี่ยน assumption ของตัวเองได้ยังไงล่ะ ข่าวดีก็คือมันมีขั้นตอนที่ทำตามได้จริงครับ ซึ่งเราจะมาดูกันใน ห้า ขั้นตอนง่ายๆ ต่อไปนี้ นี่คือ ห้า ขั้นตอนทั้งหมดครับ เริ่มจาก หนึ่ง. ต้องรู้ตัวก่อนว่าทุกวันนี้เราเชื่ออะไรเกี่ยวกับตัวเองอยู่ สอง. เลือกความเชื่อใหม่ที่เราต้องการ สาม. ใช้ชีวิตเสมือนว่ามันเกิดขึ้นแล้ว หรือที่เรียกว่า Live in the end สี่. ยืนหยัดในความเชื่อใหม่นั้น แม้ว่าโลกภายนอกจะยังไม่เปลี่ยนตาม และสุดท้ายคือ ห้า. เลิกเล่าเรื่องราวเก่าๆในเวอร์ชันเดิมๆของตัวเองได้แล้ว จุดที่พีคที่สุดและเป็นหัวใจของกระบวนการนี้ทั้งหมดเลยนะ คือขั้นตอนที่ สาม ครับ Live in the end มันไม่ใช่แค่การหวังว่าเราจะเป็นคนแบบนั้น แต่มันคือการสวมรอยและใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกว่าเป็นคนคนนั้นไปแล้ว ณ วินาทีนี้เลย ถ้าอยากเป็นคนมั่นใจ ก็ต้องคิด พูด และทำเหมือนคนที่มีความมั่นใจ ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป มาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับ จะเห็นว่าพลังทั้งหมดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ย มันอยู่ในมือของเราเองนี่แหละ ผ่านการเลือกที่จะสวมรอยความจริงบทใหม่ที่เราอยากให้เป็น จุดชี้ขาดมันอยู่ตรงนี้จริง ๆ ครับ การคิดบวกเนี่ยมันคือการพูดว่า ฉันหวังว่าจะเป็น ซึ่งลึกๆแล้วมันยังมีความไม่แน่ใจซ่อนอยู่ แต่กฎแห่งการสวมรอยคือการเปลี่ยนแก่นความเชื่อไปเลย เป็นการประกาศกับตัวเองและกับจักรวาลว่าฉันเป็น ซึ่งเป็นการยืนยันตัวตนใหม่ในปัจจุบันไม่ใช่อนาคต และเหตุผลที่มันได้ผลก็เพราะความลับสุดยอดข้อนี้นี่เองครับ สมองของเราไม่สามารถแยกแยะได้ว่า เรื่องไหนคือเรื่องที่เราจินตนาการขึ้นมา หรือเรื่องไหนคือความจริงที่เกิดขึ้นแล้ว ดังนั้นเมื่อเราจินตนาการและรู้สึกถึงความจริงใหม่ซ้ำๆบ่อยๆ สมองจะค่อยๆ ยอมรับว่ามันคือความจริง แล้วก็จะเริ่มปรับพฤติกรรมและการรับรู้ของเราให้สอดคล้องกับความจริงใหม่นั่นเอง สุดท้ายนี้คำถามมันไม่ได้อยู่ที่ว่ากฎนี้มีจริงหรือไม่ แต่อยู่ที่ว่าเมื่อเรารู้แล้ว วันนี้เราจะเลือกสวมรอยเป็นอะไร เราจะเลือกเชื่อเรื่องราวแบบไหนเกี่ยวกับตัวเอง เกี่ยวกับชีวิต และเกี่ยวกับอนาคตของเรา เพราะไม่ว่าจะเลือกเชื่ออะไรก็ตาม สมองของเราก็พร้อมที่จะทำให้มันกลายเป็นความจริงเสมอครับ